สปาร์คชิคเก้น เข้ากล้องทุกคน เอาเปิด สวัสดีค่ะ มากินข้าวผัดเผ็ดเนื้อ แซ่บแซ่บเผ็ดแซ่บไปตะนายครับ กับต้มจืด
ไม่มีต้มจืดตายแน่เลย
ไม่มี <laughs> ไม่มีต้มจืดตายแล้วนะ นี่ฮะหน่อย
อร่อยเนาะ
แซ่บอร่อยมาก แม่ม่านเนี่ยผัดเองกินเองเผ็ดเอง
ทำเอง
ทำเองสิตายเองบัดนี้ สิตายเองมันเผ็ด แต่ว่าแซ่บแซ่บนั่งตำพริกแกงเอง
ทำแล้วก็อร่อย
หมูหวานไม่ชิมอ่ะลูก
เผ็ด
เผ็ด
ออกหูแล้วนะ
โอ้ <laughs> แม่มันยังออกหูเลย
ขนาดจิ้มตูดยังร้อนเลย
เผ็ดแต่ว่าแซ่บแซ่บ แม่ม่านว่ากินกับสะเดา เดี๋ยวไปเก็บสะเดากันมาลวก กินกับนี่อีกรอบนึง
กินกับสะเดา ท้องผูกกับไม่ถ่าย ถามแฟนคลับป้าก่อนเลย
อะไรนะ
ถามแฟนคลับป้า
ท้องผูกเหรอ
ทำ
ทำไงใช่ไหม
อืม
เออแม่ม่านท้องถ่ายบ่ค่อยออกค่ะเฮ็ดจังไดว่าซั่นเด้ กินข้าวอยู่
กินโยเกิร์ตกับเม็ดไอเนี่ยที่เหมือนเม็ดงาที่เหมียวให้กินอะเนาะ
แม่เชียร์
ปกติกินก็ได้ผล
กินโยเกิร์ตเราก็แล้วกับเม็ดอันเม็ดเชียคล้ายๆเม็ดแมงลักเนี่ยใส่น้ำมันฟูๆบ่ได้ผล
กินตามระบาระเบิด
เออกินตามบักบอนสมกับบ่ทาย
กินน้ำเสร็จแล้วอะ
ยังต้องกินผักเยอะๆแล้วเหรอ น้ำเยอะๆด้วย
อืม
น้ำเยอะๆผักเยอะๆแกงส้มเลย
บ่อยาก
ที่โรงเรียนพี่บอลเขาเอามาแกงส้มมาแล้วก็ไข่
ไข่ปลาแล้วลูก
ไม่ ทอดไข่
อ๋อ
แกงส้มไข่ทอดเหรอ
ทอดไข่เจียว
แล้วก็ใส่ในแกงส้มมาแล้ว
บางคนก็เอาแยกกันบางคนก็ใส่รวมเลย
อืม แกงส้มชะอมทอดนะ
อืม
อืม
ป้าขอนั่งนะ
งั้นถ้าบางคนเขาก็จะเอาแต่ไข่ก็
อืม
เอาแต่แกงส้มเนี่ย
อืม เราจะพูดมาก อืม ผัดเผ็ดใส่บักแข้ง เอามา
อืม
บักแข้งมาเมื่อวาน บักแข้ง จากมาบักแข้ง
บักแข้ง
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 นี่แหละบักแข้ง
เอาคือจากอันนี้ก็
เอาซ่อมเสียเลย
เนี่ย ในซ่อมซอยลูก บักแข้งบักขาเนี่ยบักแข้ง
แก้วกา
ปีนี้ไม่รู้ว่ายายส่งจะเป็นยังไง
เป็นไง
แกปวดหลังมากปวดหลังแล้วก็ลงไปที่ก้นกบอ่ะ
อืม เป็นพี่ก็ปวด
แล้วมาเจออากาศหนาวๆจะไม่แย่หรอ
ไม่มาเดี๋ยวจะสอนแก โยคะ
อืมจะไปเก็บของมาจะเอาเวลาไหนมาเล่นโยคะ
พี่ทำก่อนนอนนะ
แล้วแม่บอกว่าเป็นอาการเหมือนที่แม่ไปขูดพังผืดเลยอะ
ผืดพังผืดที่ไหน
ที่หลังอะ
อ๋อเป็นพวกกระดูกทับเส้นพวกอะไรพวกเนี้ย
แดะ อืม
มีเดี๋ยวจะทำ ยาเอ็นยืดยาเอ็นยืดตัวนี้ก็ช่วยได้ ช่วยได้ดี
หมู
ยาเอ็นยืดมานวดแล้วก็มากิน
แล้วป้าได้ยัง
ได้แล้ว
ไปเก็บที่ไหน
อย่าบอกขุดแถวเนี้ยเยอะแยะยาเอ็นยืดแล้วก็ โยคะจักหน่อย แก้ปวดหลัง พวกกระดูกทับเส้นพวกอะไรเงี้ย
ปวดยันไปถึงก้นกบแล้วก็แดงแล้วก็
ใช่ แดงด้วยเหรอ
อืม ก็แม่บอกว่าเป็นแดงด้วยเป็นเหมือนพังผืดเลยอะ
เออมันอยู่ข้างหลังไม่ได้ดูของตัวเอง <laughs> อืม
แม่แกถามอาการนะส่งนะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
วุ้นเส้น
แล้วอยู่บ้านอ่ะก็ไปหาหมอมันก็เป็นแค่โรงพยาบาลเอกชนอ่ะ
อืม
แล้วแกก็ไปนวดอ่ะทีละ300 300ก็ไม่หาย
อืม
แม่บอกว่าไม่ต้องไปนวดไปเอ็กซเรย์เลย
อาจจะได้ผ่าใช่ไหม ของคุณนายจงรักผ่ามาแล้วเหรอแม่หน่อย
ขูดอืม
ขูดออก
อืมเป็นพังผืดอ่ะ
คุณมาถึงแล้ว ทำไมแม่ผ่าใหญ่ยัง
ก็ตัดเดียว
เกิดทุกที ไม่มีใครกินต้มจืดเลย
ไงป้ากินอยู่ เพราะว่ามันเผ็ดอันเนี้ย มาแข้งเผ็ด
อืม
มา <laughs> เผ็ดปลาแข้ง
หวานจะตาย
อือฮึ นั่นบะแข้งหวาน
ว้าว
ก็ตักเข่าให้ว่าแล้วว่าจะตัก
อ่า
หลายมันสิเมิดนั่นน่ะ
หญ้าเอ็นยืดต้องไปขุดเอาเหรอ
อืม
มันไม่ได้เกิดอยู่กับ
เกิด แต่ขุดเอารากมันด้วยไง
อ๋อ
จะใช้ทั้งรากทั้งหากมันทั้งต้นมันแล้วก็ใบแล้วก็ดอก
อืม
หมากด้วยมีประโยชน์หมดเลยเป็นสมุนไพรหมด เป็นหญ้าครอบจักรวาล
อืมโอเค
เออตอนพี่ไปขุดลงคลิปอยู่นะ ยังไปนั่งขุดแถวบ้าน
จะได้เอาให้แกกิน
อาจจะพรุ่งนี้
ยาย
เออยาเอ็นยืดเขาใส่แทนยานางเลยนะ
อืม
อืม ดีแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยไงสมุนไพรบ้าน
ฝรั่งมันรู้ไหม
ๆ
ฝรั่งรู้ไหม
รู้
เอาไม่ป๊าป๊าไม่รู้
เหรอ ที่ช่วยไหน
ป๊าป๊ามันรู้จะสร้างบ้านเลย
อืม ฝรั่งไม่รู้อะไรหรอกลูกเห็ดเหิดนี่เก็บไม่เป็น
จริงเหรอ
อืม อย่างลุงที่บ้านวะ
หายใจยากเลยมั้ง
อืม เพราะอย่างคนที่เขาประสบอุบัติเหตุน่ะ กระดูกแตกอะไรเงี้ยแล้วก็เส้นมันยึดมันตึงใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช้ตัวนี้นวดไง นวดเขาก็ดีขึ้นเดินได้ตอนเนี้ยน่ะ นี่อยู่ประเทศไหนวะ ที่เขาลงกันน่ะเมียฝรั่งนี่แหละ
โอ้ไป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 
อืม หญ้าเอ็นยืดมันชอบขึ้นอยู่ตรงทางคนเดิน
แล้วแบบป้าไปขุดเอาตรงไหน
เผ็ดมาก
แถวข้างทางเข้าป่าแล้วก็มันเป็นเส้นซอยแยกเข้าไปอ่ะ เป็นทางรถเข้าไป เขาคงไม่จูงหมาเข้าไปแถวนั้นอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลามก็โอเค
อืม นะกินสดได้ ทำชากินได้
ใคร
หญ้าเนี่ยลูก
นึกว่าแต่หมาเลย
ทำชาหมาเลยเหรอ
บ้า
ก็เคยบอกว่ามีหมาเดินไป
อืม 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 ป้าล้อเล่น
ต้องไปปะไปเปลี่ยนสภาพไปนั่งตากแดด
เจ็ดจู เผ็ดแล้ว
พี่เก๋แกรถแกใช่ไหม
อืม น้ำหมดจะออกตังค์ช่วยแฟน20,000
ก็
เออแฟนเลยเห็นแก20,000เลยพานางไปดูไง
นางคงแบบอยากได้จริงๆแหละคง
อืม
รำคาญอีดำใช่ไหม
อืม เออ
มันเป็นอะไรอีกอะ
ไม่รู้เห็นบอกซ่อม3 วัน
ก็ว่าขี้ดี
อืม
เพิ่งจะเอามาไม่เท่าไหร่เองไม่ใช่เหรออีดำอะ
เออ
แม่พูดดีๆก็ได้ ดัง
มีแต่พูดจอยๆว่าสิสวดลดน้ำหนัก บ้านนี้
บ้านนี้ไม่มีการ ไม่ต้องมาชวนลดน้ำหนัก
อืม
บ้านนี้เขาเพิ่ม
อืม
เพิ่มให้ตัวอ้วน
อืม ทั้งเพิ่มทั้งอ้วน ทั้งหนูทั้งแม่เลย
ต้องลดให้จ่อย
อืม
หมูหวานสูงขึ้น
อือฮึ
พ่อมันวัดไว้ตอนมาแล้วเมื่อวานนี้วัดอีกมีตกใจ
เท่าไหร่แล้ว สูงขึ้นกี่โล
นิดเดียวแค่นี้เอง
อืมยัง เพิ่งเท่าไหร่เอง ถึงเดือนแล้วเหรอ
20 วัน
20 วันน่ะ สูงขึ้นตั้ง2 เซนน่ะ
เออหมีบอกว่ามันมาตรฐานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโตเร็วไป <laughs>
ไปกิน
อ่ะไม่กินผัก
แต่หวานมันไม่ค่อยกินผัก
กินผักจะได้แข็งแรง ฉลาด เก่ง ผิวสวย
ไม่อร่อย แต่แล้ว
ได้แล้ว หนีไปแล้ว
มันก็จะใช้ล้างจาน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ